คุณแม่ขาเราออกมาเมาส์มอยกันไป3เบรกแล้วนะคะเอ่ยชื่อปะปงปะปาไปหลายรอบแล้วนะคะเกิดเขาไปฟ้องพรุ่งนี้เราสองคนคงจะต้องไปนั่งโรงพักนะคะประทับนิ้วมือรับทราบข้อกล่าวหาเธอกับฉันจะทำยังไงยะ
<laughs> อันนี้นะคะคือถ้าเขาจะฟ้องนะคะดิฉันก็ไม่รู้เขาจะฟ้องฉันในฐานะอะไรอ่ะเพราะดิฉันออกมาพูดความจริงอ่ะ
ความจริงก็เข้าคุกได้นะคะเดียนว่าสังคมเราอาจจะมีส่วนนี้อยู่นะคะฉันเห็นคนดีๆติดคุกจนหัวโตก็มีนะคะเธอก็แก่แล้วนะคะแต้ม
อันนี้ก็จริงอยู่นะอาจารย์
อ๋อแล้วใครจะเลี้ยงเธอระยะตอนนี้ก็อยู่คนเดียวทำมาหากินอยู่เธอไม่กลัวเขาฟ้องเหรอ
จริงๆนะคะถ้าถามว่ากลัวฟ้องไหมต้องตอบเลยว่าไม่กลัวเพราะว่า ดิฉันพูดความจริง เพราะดิฉันเป็นฝ่ายเสียหาย ฉันฝ่ายถูกกระทำ
แล้วถ้าเขาบอกว่าอ๋อเดียนก็พูดความจริงค่ะลูกของเธอเป็นคัลลี่พาฟจริงๆว้ายตายทำไงล่ะคะ
หลักฐานล่ะคะ ถึงเขาเป็นจริงๆนะอาจารย์ก็ไม่สามารถพูดได้ ตามหลักกฎหมายถึงเขาเป็นจริงคุณก็ไม่สามารถพูดได้
พูดก็เข้าคุกหมิ่นประมาทนะ
ใช่ค่ะพูดก็ไม่ได้ค่ะ
หัวอกลูกผู้หญิงด้วยกันทำไมด่ากันแรงอย่างนั้นล่ะถ้าผู้ชายด่านะจับมันมาตบนะ
ใช่ไหมอาจารย์หนูก็ไม่รู้นะว่า หญิงหรือชายที่เป็นคนโพสต์ก็เดี๋ยวก็คอยดูไปก็แล้วกันมันต้องออกมานะอาจารย์
แล้วถามหน่อยสิตกลงแต้มจะฟ้องใช่ไหมถ้าเขาไม่ขอโทษ
ความจริง อันนี้ยังคิดอยู่ก่อนนะคะเพราะว่าได้การท้วงติงมาจากญาติผู้ใหญ่และพี่ๆน้องๆเขาก็บอกว่าให้เราใช้เมตตาความเมตตาสยบซะเราก็เป็นผู้ใหญ่ในวงการอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ในวงการถ้าเด็กไม่ให้ความเคารพให้หนูทำยังไงล่ะคะอาจารย์
ก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองสิยะ
บางทีใช่ไหมคะ อาจารย์ก็แล้ว
ก็จริงๆฉันก็พูดตรงๆผู้ใหญ่บางคนเขาก็พูดอย่างนี้แหละคือถ้าเด็กมันไม่ไหวเราก็ต้องหันกลับมามองตัวเองก่อน
ค่ะหรือว่าต้องไปไหว้ก่อนแทนเราต้องมาสวัสดีค่ะหนูค่ะไหว้มันก่อนค่ะ
ว่าเอ๊ะเราไปทำ ก็ต้องไปไหว้มัน ไหว้มันขอบคุณมากที่แกด่าลูกฉันกูไหว้มึงแหละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ไหมอาจารย์
ประชดอีก ประชดเขาอีกใช่ไหมคะ
และทีนี้เนี่ยค่ะเราก็เหมือนพูดถึงไหนแล้วอาจารย์
พูดถึงว่าเธอจะแผ่เมตตา
เขาบอกว่าให้เมตตาไปความเมตตาชนะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบอกว่าแต่บางคนเนี่ยเราเมตตาเนี่ยเขาก็ไม่รับรู้นะ
นี่เมตตาไม่ไหวแล้วค่ะพูดมา3เบรกนี่เมตไม่ออกแล้วนะคะ
ใช่ไหมฮะแล้วไหนใช่ไหม
แรงแล้วค่ะ
แล้วอาจารย์ในสังคมเนี่ยถ้าเราเมตตาไปเขาไม่คิดว่าเราเมตตาหรอกค่ะเขาจะคิดว่า
เขาคิดว่าอีนี่โง่
อีนี่โง่
ด่าแล้วยังไม่รู้สึกว้ายแรงค่ะ
ใช่ ใช่เขาอีนี่อีอะไรเนี่ยปล่อยให้ลูกโดนกระทำอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องพูดอย่างนี้ถูกไหมตายทำไมไม่ออกมาต่อสู้เพื่อลูกเอ๊ะหรือลูกมันเป็นจริงๆยะ
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแต้มเธอรู้ไหมฉัน
อันนี้จริงไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่บอกว่าลูกมันต้องเป็นจริงๆแน่เลยมันถึงเงียบไว้
ใช่แต้มฉันเนี่ยเข้าข้างเธอนะ
ค่ะ
ห่อหมกในฐานะที่เรามีลูกแล้วทุกคนก็ต้องมองว่าฉันกำลังสุมฟืนสุมไฟให้เธอไฟลุกจริงๆแล้วเธอกระพือด้วยตัวเธอเองใช่ไหมคะฉันไม่ได้เสี้ยมเลยถูกไหมคะ
อาจารย์ไม่ได้เสี้ยมเลยค่ะน่ารักที่สุด
เธอเป็นของเธอเองใช่ไหมคะ
หนูพูดความจริงค่ะ
โอเคค่ะเธอเดียนปลอดภัยแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะไม่งั้นทุกคนจะเข้าใจว่าอุ๊ยเดียนลีหมกเช้าจังเลยนะคะดูไม่ดีจริงๆแต้มพี่ พี่เป็นคนน่ารักพี่เป็นคนเข้าใจคนเสมอนะคะแต้มคะถ้าแต้มจะแผ่เมตตาวันนี้มาพูดได้ขนาดนี้แล้วทุกคนเชื่อค่ะว่าแต้มกำลังทำหน้าที่ของแม่แล้วก็รักลูกสุดชีวิตถ้าเขาไม่ขอโทษแต้มอโหสิกรรมเข้าไปมันจะได้จบวันนี้จะได้ไม่ต้องไปออกข่าวที่ไหนอีก
ค่ะ ค่ะน่ารักมากค่ะ อันนี้ตั้มก็ไม่ใช่ใจดีขนาดนั้นนะคะว่าจะเอา
เอาตกลงเธอยังจะเอาต่ออีกเหรอ
ไม่ใช่อ่ะคือยังไม่ใจดีขนาดนั้นที่ว่าอโหสิกรรมณบัดนาว ขอคิดดูก่อนแบบว่า ควรหรือไม่ควรดีนะ ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดสมมติพรุ่งนี้เขาออกมากระพือข่าวแล้วด่าเธอว่าเดินสายด่าไม่จบเธอเป็นโรคอะไรกัน แต้มเธอคงจะลุกขึ้นมาอีกนะรอบต่อไป ตายแล้วมี episode 2 3 4ตายหนังนี้ยาวมากเลยนะคะแต้มไม่จบเธอจะมีแรงเหรอ
คือไม่มีแรงก็สู้ค่ะ
โอเคค่ะ
ก็สู้ต่อไปค่ะแรงมีหรือไม่มีก็สู้ต่อไป
แต้มคะแต้มกำลังจะหวังดันลูกสาวเข้าวงการไหมคะเพราะลูกเธอสวยมาก สวยจริงค่ะแต้มฉันไม่อยากจะบอกว่าลูกเธอสวยกว่าเธอนะคะแต่เขาได้ของเธอไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโครงหน้าเป็นอะไรต่ออะไรแต่ความใจกล้าแล้วก็เลือดนักสู้วีรสตรีต้องไม่ได้ของเธอแน่เลย
ค่ะ ไม่ได้อะค่ะ
โอ้ ลูกต้องส่งมาฝึกที่สถาบันของเดียนค่ะ
ค่ะ <laughs> คือไอกระแสเนี่ยก็ได้ยินมาแล้วอะนะคะได้ยินมาแล้วข้อหนึ่ง เบียงก้าไม่พูดภาษาไทยนะคะก็
นางเอกสมัยนี้เขาภาษาไทยไม่แข็งแรงก็มีเยอะแยะ
แล้วก็เขาเลยไว้จะเป็นที่จะมาวงการแล้วอะค่ะ
แก่มากแล้วเหรอลูกเธออะ
24 25ค่ะ
ว้ายเด็กจะตายไป
แต่
เดียนเข้าวงการตั้ง30กว่าเดียนยังสวยจนถึงเดี๋ยวนี้
อาจารย์ แต่เข้าวงการการแสดงเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องตั้งแต่เด็กๆอาจารย์ตั้ง18 19อะค่ะ
ต้อง 18 17 เออใช่
ใช่ไหมคะ
เออ
แล้วเขา
แล้วตกลงจะดันเข้ามาไหมคะเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ดันเพราะถ้าดันนานแล้วค่ะอาจารย์เพราะตอนเขาตอนอายุสัก18เนี่ยนะคะ18 19เนี่ยค่ะตอนนั้นนะคะคุณตุ๊กตาเนี่ยค่ะคือรู้จักกันเขายังบอกพี่แต้มให้หลานเป็นภาษาไทยนะปีหนึ่งเนี่ยให้เขาเป็นนางเอกเลย คุณตุ๊กตากันตนาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องการแสดงอะค่ะ
ลูกอาจจะชอบการเดินแบบมากกว่าไหมคะ
เขาก็อยากบ้างอะไรอย่างงี้ฮะเขา
แล้วตอนที่อยู่ฮ่องกงเขาทำอะไรคะ
คือตอนนั้น เขาเป็น PR ค่ะเขาเป็น
ค่ะ
PR คือบางคนก็บอกว่าเป็นเห็นแบบเที่ยวทุกคืนในเขาเป็นคนที่ต้องใช้ Instagram ตลอดเห็นเที่ยวทุกคืนจริงๆแล้วเขาต้องใช้ตลอดแล้วบอกนี่ทำไมเธอไม่บล็อก Instagram รู้ไหมคนเขาเอามาฉกรูปอะไรอะไรเงี้ยเขาก็บอกหนูบล็อกไม่ได้หรอกเพราะว่าเนี่ยคือเขาเป็นเขาจริงๆไม่ได้ชมเขาเป็นเด็กที่กล้าหาญเขาบอกว่าอันนี้คือตัวเขา
ค่ะ
อันนี้คือตัวเขาจะบล็อกหรือไม่บล็อกใครที่มาดูว่าเขาแล้วก็แล้วแต่อันนี้คือตัวเขาและเขาการเขาต้องใช้
แต่เขา
Instagram ให้ดู PR
แต่จริงๆในความรู้สึกของเราเราว่าเขาสวยแล้วก็พร้อมที่จะเข้าวงการได้อายุไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่บังเอิญเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาแต้ม น้องก็เลยดูแบบหลายคนก็ต้องมองว่า
หมดโอกาสอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เออใช่ไหมน่ะตัวเองก็รู้นะแล้วแม่ก็เลยดิ้นใหญ่เลยโอ้ยแต่มาทำให้ลูกฉันหมดโอกาสกำลังจะดังเชียว
อ๋อไม่เลยค่ะเขาไม่ได้คิดจะเข้ามาวงการเลยค่ะแล้วอาจารย์ถามจริงไอ้กระแสบ้าบอเนี่ยว่าตัวเขาเนี่ยเป็น กะกะหรี่ปั๊บของอาจารย์พูดเนี่ยมันเป็นกระแสที่ดีตรงไหนมันเป็นเด็กเสื่อมเสีย
เออใช่เนาะจะมาสร้างกระแสอะไรกับอีเรื่องเน่าๆอย่างนี้
อาจารย์ จะสร้างกระแส ใช่คนคิดน่ะคิดได้ยังไง
ลูกชื่ออะไรนะคะเวียงก้าหรือเบียงก้า
เบียงก้าค่ะเบอร์ค่ะบี
เบี ยงก้าเบียงก้าจะกลับเมืองไทยไหมคะเนี่ย
ค่ะ ยังไม่กลับอะค่ะแต่แรกว่าจะกลับทีนี้ก็บอกว่าแม่มาเที่ยวไหมเดี๋ยวเขาจะ
ให้ไปฮ่องกงไม่ใช่ค่ะแล้วถ้ากลับมาเที่ยวนี้เกิดมีคนไปรอเต็มสนามบินป้าไม่ต้องเอาปี๊บเดินลงมาจากบันไดหรอกคะตายแล้วงานนี้ทุกคนก็เข้าใจกันไม่ดีแม่มีโอกาสแล้วนะแต้มวันนี้จะต้องพูดนะคะพูดให้ทุกคนเข้าใจว่าลูกของตัวเองอ่ะเป็นยังไง
ส่งตั๋วให้ไป
แต้มพูดเดี๋ยวนี้เลยอาจารย์ยกเวทีนี้ให้เร็วค่ะกล้องตัวนี้ค่ะ
ลูกสาวนะคะ
ชาพูดเลยค่ะ
ลูกสาวเขาก็เป็นคนปกติธรรมดานี่ค่ะไม่มีอะไรพิเศษคนอื่นหรอกนะคะแต่เขาเป็นคนเด็กสมัยใหม่อะค่ะเขาก็ทำงานที่ฮ่องกงเป็น PR คือเจ้านายเขาเนี่ยก็จะ มีร้านอาหารมีบาร์ bistro หลายๆแห่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็นแบบว่าที่ร้านไข่ฟองทั้งหลายเนี่ยของเขาเลยแล้วลูกเราก็จะเป็นมีนางแบบเป็นในกลุ่มทุกอย่างเนี่ยก็จะ
ค่ะ
PR เชิญนางแบบเชิญคนอาจารย์ทราบใช่ไหมที่เมืองไทยก็มีอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเขาก็เคยทำงานอย่างเงี้ยให้คุณเต้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะ
ค่ะเขาก็ทำอย่างเงี้ยค่ะคนก็แบบเหมือนประนามเขาอะว่าเห็นเที่ยวทุกคืนที่ IG เขาต้องทำงานอย่างนี้ตลอดค่ะเขาเป็นเด็กธรรมดาไม่มีอะไรคือเขาไม่ได้ดีคนอื่นแต่เขาก็ไม่ได้เลวคนอื่นเขาเป็นคนปกติ นะคะ
เป็นไปได้ไหมคะลูกทำงานโซเชียลมากอีเหมือนประมาณว่า easy come easy go คนก็เลยเอาไปเมาชีวิตหล่อนก็อยู่กลางคืนล่อนมาล่อนไปอะไรประมาณนี้แต่เขาไม่เข้าใจธรรมชาติของงานของลูกเรา
ใช่ค่ะเขาไม่เข้าใจธรรมชาติก็ทีนี้อยากให้คนที่คิดอย่างนั้นน่ะเปิดหูเปิดตา อ่านหนังสือให้มากขึ้นอย่าลงโทษคนที่เด็กคือเขาเด็กที่เขาทำงานลูกดิฉันไม่ได้ไปติดยาลูกดิฉันไม่ได้เกเรเดินอยู่ข้างถนนลูกดิฉันเป็นเด็กที่ทำมาหากินด้วยความสุจริต นะคะ
ค่ะ แต้มเป็นพุทธหรือเปล่า
เป็นพุทธค่ะ
แต้มคิดไหมว่าลูกเรามีกรรมมีเวรอะไรไหมในช่วงชะตาชีวิตช่วงนี้25เบญจเพสหรือเปล่าก็เลยมาเจอ
คิดค่ะเพราะเขาปีมะเสงเขาปีมะเสงเขาปีมะเสงค่ะ
เบญจเพส พาลูกไปทำบุญไหว้พระปล่อยนกปล่อยปลาอะไรบ้างเปล่าแต้ม
ทำค่ะเขามาคราวที่แล้วเขาก็ไปทำมาเพิ่งกลับไปเมื่อไม่นานนี่เองค่ะก่อนมีเรื่องนะคะเขาก็ไปทำบุญ
ไปทำที่ไหนล่ะถึงได้กลับไปถึงก็เป็นเรื่องนะปล่อยอะไรผิดตัวหรือเปล่าคะ
ไปวัดที่มีบุญเพ็งหีบเหล็กหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะวัดภาษีอะค่ะอาจารย์
อ๋อไม่เป็นค่ะวัดนั้นใครๆเขาก็ไปทำบุญกัน
เห็นไหมคะ
ไม่ใช่หรอกค่ะเอาเป็นว่าเรื่องมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดดีกว่านะคะ
ค่ะใช่ค่ะมันคิดว่าเป็น
ค่ะ
timing มากกว่า จริงๆแล้วเขาบอกว่าปีมะเสงปีชงแต่ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ค่ะมันเป็นที่ timing เขาเจอคนที่ไม่ดีเท่านั้นเอง
ไม่หรอกค่ะ อย่าไปคิดเลยค่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชมเจ้าขาวันนี้เรานั่งคุยกันมานะคะสนุกสนานคุณผู้ชมอาจจะมีความรู้สึกนะคะอุ้ยทำไมคุณแม่คนนี้เป็นเดือดเป็นแค้นเดียนก็อยากจะสรุป
ไม่ได้เป็นเด็กเป็นแค้นค่ะอาจารย์คือ
ความจริงพูดความจริง
ขอพูดความจริงค่ะไม่ได้เป็นแค้นเลยค่ะใครจะว่ายังไงก็เป็นความคิดเห็นของเขาแต่คุณจะต้องเบสถึงความเป็นจริงอย่าใช้กระแส
ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะ
หรือว่าอย่าเกาะว่าอีกคนนึงเป็นดาราใหญ่เขาต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้หรือเป็นแฟนคลับอยากให้คุณมองความเป็นจริงมากกว่าค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคุณแม่ได้พูดแล้วนะคะเต็มที่สำหรับอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ไม่ตำหนิเลยค่ะถึงว่าคุณแม่รุ่งนภาจะเป็นมากกว่านี้เดียนก็ไม่ตกใจค่ะเพราะว่าถ้าจะพูดประโยคหนึ่งเดียนไม่ได้เปรียบอะไรที่ดูต่ำนะคะต้องกราบขอประทานโทษใครๆก็รักลูกค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาหมายังรักลูกเลยนี่คนนะคะมีสมองมีความคิดใครมารังแกลูกหัวอกแม่นะคะจะเดือดร้อนมากหรือน้อยนั่นแล้วแต่ตัวบุคคลค่ะคุณแม่ก็ยังไงก็เอาเหตุผลเข้ามานะคะบางอย่างปัญหาแก้ไม่ได้ตอนนี้คุณแม่ก็ปล่อยไปก่อนสักระยะหนึ่งมันอาจจะซาลงแล้วดีขึ้นไปไปมาเด็กก็คือเด็กค่ะบางทีพ่อแม่ตีกันทะเลาะกันลูกเธอทำลูกฉันลูกฉันทำลูกเธอแต่อีก2วันลูกมันก็ไปวิ่งเล่นกันอุ้ยเราก็หน้าม้าหน้าแหกนะคะเดียนก็เคยเจอตอนนั้นนะคะใจเย็นๆนะคะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด